นำ คณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงในกรณีตึกอาคารก็คือวิศวกรใหญ่กรมโยธาธิการและ นักวิชาการตัวแทนจากข้อสันนิษฐานเบื้องต้น แล้วก็ ในเรื่องของ ด้านเทคนิคต่างๆก็จะ
นายกรัฐมนตรีครับ
อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการที่เราจะต้องอัปเดตต่อกับเรื่องที่ตึกถล่มไป เมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะแล้วก็ได้กำหนดให้ว่าประมาณสักประมาณเจ็ดวันบวกลบจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้นะคะแล้วก็วันนี้ทุกท่านก็เลยมาณที่นี้ดิฉันได้ไปที่ ที่เกิดที่ที่เกิดเกิดเหตุนะคะ ก็ได้ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่อยู่อยู่หลายครั้งแล้วก็ ขอเน้นย้ำอีกทีว่าเรื่องนี้ค่ะจะต้องเป็นเรื่องที่เรา สืบสวนสอบสวนอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็ขอทุกรายละเอียดทุกดีเทลให้ชัดเจนเพื่อให้ได้มีคำตอบไม่ใช่แค่กับประเทศของเราเท่านั้นแต่ตอบได้ทั่วโลก ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะแล้วก็ถ้ามีจุดไหนที่เราจะต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาดก็ขอให้ใช้กระบวนการทางกฎหมาย ดำเนินการอย่างเด็ดขาด รวบรวมข้อมูลให้ครบนะคะอันนี้ก็ขอเน้นย้ำว่าเป็นเรื่องที่จริงจังแล้วก็ขอให้ให้ให้ทุกฝ่ายนะคะร่วมมือกันอย่างเต็มที่ดิฉันพร้อมสนับสนุนทุกๆหน่วยงานอย่างเต็มที่นะคะ ขอบคุณค่ะ
เก็บไมค์ด้วยจ้า
ก็เมื่อกี้ได้มีการประชุมกันนะคะก็ตอนนี้ก็ได้ข้อสรุปมาหลายๆข้อนะคะก็เรื่องแรกเลยก็จะบอกขอให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนก่อนว่ากฎหมายที่ออกมาในการสร้างอาคารสร้างตึกต่างๆนะคะ เรา กฎหมายเหล่านี้เนี่ยสามารถรองรับในเรื่องของแผ่นดินไหวอย่างครั้งที่เกิดขึ้นมาได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดแผ่นดินไหวเท่าเดิมมันก็จะทำให้ตึกเนี่ยไม่ได้เกิดการถล่มอะไรขึ้นแต่ว่าตึกเหล่านั้นน่ะต้องทำตามกฎหมายเหล่านี้ที่ที่กำหนดไว้ซึ่งกฎหมายเหล่านี้เนี่ยค่ะ ทุกตึกอย่างที่เห็นกันเลยว่าเราไม่เห็นแล้วว่าตึกไหนเนี่ยจะมีความเสียหายที่ที่มากนะคะก็จะมีเรื่องของเอ่อการการ การกระเทาะการอะไรที่มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องไม่ไม่ไม่ได้ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างตึกที่ถล่มก็จะเป็นตึกเดียวที่ที่เราเอามาดูในเรื่องของเอ่อข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเมื่อกี้พอได้คุยกันเนี่ย ก็ได้ข้อสงสัยหลายเรื่องนะคะเป็นข้อสงสัยที่ค่อนข้างค่อนข้างสำคัญอย่างมากนะคะตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่เริ่มต้นมาแล้วก็ในกระบวนการด้วยแต่ทีนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำก็คือว่าไซต์ที่เกิดเหตุเนี่ย ยังจะต้องใช้เวลาในการเคลียร์อยู่ ซึ่งวันนั้นเนี่ยได้มีโอกาสได้คุยกับทางมหาดไทยแล้วก็ทางกทมนะคะ ก็ได้รับรายงานว่าจะต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ จากวันที่เกิดเหตุเนี่ยเพื่อเคลียร์สถานที่ต่างๆ และตอนนี้เองที่คณะกรรมการที่ประชุมเมื่อกี้ก็ได้ข้อสรุปว่าเราจะใช้นะคะสี่สถาบันการศึกษาบวกกับกรมโยธาเพื่อจะทำในเรื่องของโมเดลแต่ละคนเนี่ยทำแยกกันโมเดลที่จำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตึกตึกนั้นนะคะกับแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นจริงเพื่อที่จะให้รับรู้รับทราบว่าเหตุผล ใดๆบ้างคือเหตุผลที่ทำให้ตึกถล่ม นะคะเพราะว่าอันนี้นี่เกี่ยวกับเรื่องของชีวิตคนซึ่งทางรัฐบาลเองก็ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็เมื่อกี้ที่ได้คุยกับทางทำงานแล้วเนี่ยก็บอกว่าการที่จะวิเคราะห์ทำโมเดลแต่ละจากสถาบันแต่ละสถาบันเนี่ยใช้เวลาประมาณเก้าสิบวันเมื่อกี้ดิฉันบอกว่าเร็วกว่านี้ได้ไหมนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นเรื่องของรายละเอียดว่าอะไรบ้างที่ทำให้ตึกถล่มมันจะไม่สามารถสรุปได้แค่หนึ่งหรือชี้ได้เลยในวันนี้ว่าอันนี้แน่นอนหนึ่งหัวข้อทำให้ตึกถล่มมันประกอบกันหลายๆหัวข้อซึ่งอันนี้ค่ะเพื่อความแน่ชัดก็ทางคณะกรรมการก็จะใช้เวลาประมาณเก้าสิบ เก้าสิบวันในการเอาโมเดลออกมาแต่ละที่แล้วก็การใช้สถาบันการศึกษาสี่สถาบันบวกกรมโยธาก็ทำให้รู้ว่า ทุกๆสถาบันทุกๆสถาบันเนี่ยมีมีส่วนเข้ามาทำด้วยจะได้มีความร่วมมือนะคะแล้วก็มีความโปร่งใสให้พี่น้องประชาชนได้ได้เข้าใจว่าเราเราใช้คณะ วิศวะเนี่ยจากสี่สถาบันสี่สถาบันการศึกษาเนี่ย ต่างๆกันทำแยกกันนะคะเพื่อจะให้ข้อสรุปที่ที่ชัดเจนแล้วก็แล้วก็มั่นใจได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยอย่างที่บอกคือตึกทุกตึกตามกฎหมายที่ออกเนี่ยกฎหมายเหล่านี้ครอบคลุมอย่างดีก็คือไม่อยากให้พี่น้องประชาชนต้องหวาดกลัวว่าเอ๊ะแล้วตึกของเรายังไงคือตึกทุกตึกเราจะเห็นเลยว่าเกิดแผ่นดินไหวขึ้นแต่ไม่มีตึกถล่มเพิ่มเติมมีแค่ตึกนี้ตึกเดียวเท่านั้นอันนี้ก็ขอให้ความเชื่อมั่นนะคะแล้วก็ในเรื่องของ มีเรื่องห้าสถาบันแล้ว ข้อสงสัยที่ได้รับมาตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวเรารอให้มันชัดเจนกว่านี้ก่อนแต่ว่า และอีกอย่างนึงก็คือว่าเมื่อเคลียร์ไซต์ก่อสร้างหนึ่งเดือนเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลที่เพิ่มเติม จากจากไซต์ที่เกิดเหตุด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางนี้ก็ก็ก็รอเก็บข้อมูลนี้ไปพร้อมกันอีกอย่างหนึ่งที่ทำก็คือว่า ทบทวนกระบวนการตรวจสอบเรื่องของตึกอาคารใหม่ทั้งหมดทั้งของเอกชนและของราชการนะคะซึ่งเมื่อกี้ดิฉันก็บอกแล้วว่าตัวดิฉันเองเคยทำสร้างตึกมาในในในเอกชนเนี่ย มีข้อต้องต้อง approve มากมายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาทบทวนตรงนี้ใหม่ว่าการ approve นั้นนะปลอดภัยใช่หรือเปล่าใช่ process ที่เหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันไหมอันนี้ก็ต้องดูทั้งขาของเอกชนและขาของราชการและของราชการเองบางอันเนี่ยเราต้องเพิ่มอะไรเข้าไปไหมแต่ทั้งสองขาเนี่ยเราสามารถเพิ่มในเรื่องของแผ่นดินไหว เข้าไปเพิ่มได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการทบทวนกระบวนการเหล่านี้หนึ่งทำให้กระบวนการเนี่ย เขาเรียกอะไรคล่องตัวมากขึ้น แล้วก็ตรงประเด็นมากยิ่งขึ้นนะคะไม่อยากให้มีกระบวนการมากมายไปแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์ส่วนสองเองเนี่ยเพิ่มมาตรการอย่างไรเพื่อให้ตึกที่สร้างในอนาคตจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่จากข้อสรุปจากการประชุมเมื่อกี้นี้ค่ะ
เป็นแบบที่ท่านนายกได้อธิบายไป จากข้อมูลที่เรามีมาตอนนี้ ไม่ว่าข้อมูลที่เราได้รับการ เครื่องวัดในสถานีวัดในในบริเวณกรุงเทพมหานครเนี่ยมันชี้ว่า ระดับความรุนแรงแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ถึงแม้มันจะรุนแรงมากจริง แต่มันอยู่ในระดับที่ไม่ถึงเกณฑ์ ที่มาตรฐานเรากำหนดไว้ ก็หมายความว่าในมาตรฐานเราได้กำหนดอาคารการออกแบบให้สามารถต้านทานแผ่นดินไหวที่รุนแรงกว่านี้ได้ นะฮะดังนั้นถ้าเผื่ออาคาร ได้มีการออกแบบถูกต้อง สมบูรณ์ตามกฎหมายก่อสร้างได้ถูกต้อง ก็สมควรที่ จะสามารถต้านทานแผ่นดินไหวในระดับแบบนี้ได้ ผลการสำรวจก็ชี้ชัดเจนว่า อาคารส่วนใหญ่เสียหายในส่วนที่ไม่ใช่โครงสร้าง แล้วก็ส่วนเสียหาย สำหรับส่วนที่โครงสร้างเนี่ยมีเพียงไม่กี่หลังที่เสียหายที่ เป็นอันตราย แต่ว่ามีอาคารหลังหนึ่งที่ถล่มลงมานะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องไปดูในรายละเอียดต่อไป ว่าทำไมมันเป็นสาเหตุอย่างนั้น ตามที่ท่านนายก อธิบายไปนะฮะ ตอนนี้คณะกรรมการที่กำลังทำการตรวจสอบเนี่ย จะจะทำมากกว่าการรวบรวมข้อมูลหลักฐานต่างๆเช่นคุณภาพเหล็กหรือว่าคอนกรีตหรือ นอกจากจะมีการรวบรวมแบบดูวิดีโอเทปที่มันการมีการระเบิดมีการพังทลายลงมา แล้วก็จะมีที่ส่วนสำคัญที่ ได้ท่านได้อธิบายไปคือมีการทำแบบจำลอง ผมขออธิบายความนิดหนึ่งนะครับ แบบจำลองที่ว่าเนี่ยเป็นแบบจำลองคอมพิวเตอร์ของอาคารทั้งหลัง ทำให้เราสามารถที่จะ จำลองสถานการณ์จริงได้ใกล้เคียงความจริงมากที่สุด แล้วเนื่องจากเรามีผลการวัดการสั่นสะเทือน ของพื้นดินในกรุงเทพเราจะเอาตัวนี้มาใส่เข้าไปในแบบจำลองและคำนวณว่าส่วนไหนในอาคารเนี่ยมันจะรับแรงมากเป็นพิเศษ มันจะเกินระดับที่มันโครงสร้างรับได้หรือเปล่า การใช้แบบจำลองแบบนี้มันจะทำให้เราเข้าใจกับ กระบวนการที่ทำให้มันมันมันพังทลายลงมา ถ้าเผื่อการพังทลายมันสอดคล้องกับวิดีโอที่ record ที่เราเห็นเราก็อาจจะสรุปความได้ง่ายขึ้นและตรงความเป็นจริงมากขึ้น นะครับแต่กระบวนการนี้ ที่เราคิดจะทำเนี่ยเราทำหลายๆสถาบันพร้อมๆกันทำแยกกัน เพื่อที่จะมาตรวจสอบกันเองว่าทุกคนได้ข้อสรุปคล้ายๆกันหรือเปล่าอันนี้เป็นกระบวนการตรวจสอบที่ ทำให้มันมันมีความมั่นมั่นใจมากขึ้น พอทำแล้วได้ข้อสรุปแล้วเราก็จะเข้าใจสาเหตุว่าทำไมอาคารเหล่านั้นมันพังทลายแต่กระบวนการนี้ต้องใช้เวลา ก็ประเมินไว้เท่าไหร่นะฮะเก้าสิบวันนะครับ
อาจารย์คะที่ที่ที่ประเมินก่อนหน้านี้มีการประเมินว่าแรงเฉือนของฐานตึกเนี่ยมันลักษณะเฉือนแบบนี้อันนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงสร้างฐานตึกเลยไหมคะอาจารย์
คือถ้าเราดูในโซเชียลมีเดียเราจะเห็น สมมติฐานมากมาย นะฮะ พังเพราะแรงเฉือน พังจากข้างบนลงมาข้างล่างพังที่ส่วนข้างล่างพังที่เสา พังที่ปล่องลิฟต์คอวอที่เป็นกระดูกสันหลัง หรือว่าวัสดุเหล็กไม่ไม่ได้คุณภาพ มันมีหลายปัจจัยที่คุยกันในในโซเชียลมีเดีย แต่ว่ากระบวนการตรวจสอบที่เรากำลังทำเนี่ยเราก็ไล่เช็คไปทุกๆเรื่อง แล้วเราอาจจะพบว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีเพียงบางปัจจัยที่เป็นปัจจัยสำคัญและปัจจัยบางส่วนอาจจะไม่ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญพอเราดูปัจจัยสำคัญได้แล้วเราก็จะหาได้ว่าทำไมปัจจัยพวกนั้นมันเกิดขึ้นกับอาคารนี้ แล้วถึงจะหาได้ว่าใครควรจะรับผิดชอบ นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยในการที่สรุปความ อันนี้เป็นเหตุผลที่คณะทำงานไม่กล้าสรุปตอนนี้เพราะเรายังไม่ได้ทำการศึกษาครบ process ถ้าทำครบ process เราก็จะรู้ว่าส่วนไหนมันเป็นเป็นสาเหตุหลัก มันอาจจะมีปัจจัยเกี่ยวข้องหลายเรื่องเช่นการสั่นสะเทือนอาจจะมีลักษณะพิเศษในบริเวณนั้น อาจจะเป็นเพราะ ปัจจัยอื่นๆเกี่ยวกับผนังกำแพง หรือเรื่องวัสดุไม่ดีอะไรนี้พวกนี้จะถูกนำมาพิจารณาหมด แต่ตอนนี้มันเร็วเกินไปที่จะสรุปความตอนนั้นนะครับ
สมมุติฐานที่จะตั้งโมเดลเอาไว้อะค่ะ ตอนนี้ที่ที่คุยกันไว้มีสักกี่สมมติฐาน
การสร้างโมเดลไม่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 ใส่สมมติฐานพวกนี้เข้าไป การสร้างโมเดลเนี่ยจะสร้าง ให้เป็นไปตามแบบก่อสร้าง ขั้นตอนก็คือเราเราจะมีการรวบรวมแบบก่อสร้างก่อน แล้วตรวจสอบให้มั่นใจว่าแบบก่อสร้างนั้นเป็นแบบที่เขาใช้สร้างจริงๆไม่ใช่แบบที่ใช้อนุญาตหรืออะไรนะฮะต้องเป็นแบบที่ผู้รับเหมาเอาไปสร้างจริงๆก่อน จากนั้นเราก็จะสร้างแบบจำลองให้เหมือนสภาพจริง แบบจำลองนี้ตัวอาคารในในแบบจำลองคอมพิวเตอร์ก็จะโยกได้เหมือนจริง แล้วเราก็จะเอา สัญญาณการสั่นสะเทือนที่เราวัดได้ตามสถานีต่างๆในบริเวณใกล้เคียง เรามีที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เรามีที่พระจอมเกล้าธนบุรีเรามีที่กรมโยธาธิการและผังเมืองเรามีที่ตรงนู้นตรงนี้หลายๆที่เราก็จะมาป้อนเข้ามาในในแบบจำลองเพื่อคำนวณดูว่า มันสั่นยังไงมันสั่นตรงไหนเวลาสั่นแล้ว ชิ้นส่วนโครงสร้างตรงไหนมันรับแรงมากเป็นพิเศษชิ้นส่วนตรงไหนมันรับแรงเกิน กำลังความสามารถของมันเราก็จะหาได้นะฮะเหล็ก ถ้ามันเปราะมันจะมีผลต่อตรงนี้ไหม คอนกรีตถ้ากำลังมันไม่ได้มันจะมีผลต่อตรงนี้ไหม พวกนี้มันจะตอบได้หลังจากที่เราทำแบบจำลองที่ถูกต้อง ครับ อันนี้เป็นกระบวนการ
ทางภาคสถาบันจะมีวิธีการ แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ
โดยโดยหลักแล้วก็เราพยายามทำให้แยกกัน ทำให้ไม่เกี่ยวไม่ไม่ขึ้นแก่กัน ต่างคนก็สามารถที่จะใช้วิจารณญาณใช้ความรู้วิทยาศาสตร์ ทางทางวิศวกรรมของแต่ละสถาบันในการสร้างแบบจำลอง ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ควรจะให้ผลใกล้ใกล้เคียงกัน ถ้าเผื่อของใครออกมาต่างเดี๋ยวก็จะมาดูตรวจดูว่าของใครน่าเชื่อถือกว่าหรือปรับ ดูว่า สมมติฐานในการสร้างแบบจำลองตรงไหนมัน ตรงไหน มันควรจะเป็นยังไงแล้วก็เคลียร์กันจนจนมันลงตัวจนเราเราได้ข้อสรุปที่ใกล้เคียงกัน
ครับในส่วนของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับก็ได้รับมอบหมายจากพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับให้ดำเนินการในสองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือการตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับซึ่งก็ได้มีการตั้งแล้วแล้ววันนี้มีการแถลงความคืบหน้าแล้วนะครับ ในส่วนที่สองในเรื่องของการตรวจสอบอาคารที่รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับในส่วนของอาคารภาครัฐทั้งในกรุงเทพและกรุงเทพมหานครและในต่างจังหวัดเนี่ยกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยจะเป็นหน่วยงานรับผิดชอบนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราได้ตรวจเฉพาะในกรุงเทพมหานครเนี่ยตรวจไปแล้วห้าร้อยห้าสิบเก้า อาคารนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดหน่วยงานนะครับซึ่งผลการตรวจสอบว่ามีเพียงสองหน่วยงานนะครับที่เป็นอาคารที่ลักษณะเป็นมีความเสียหายรุนแรงห้ามใช้อาคารนะครับ ได้แก่ลงได้แก่อาคารของอาคารสรรพากรนะครับแล้วก็อาคารของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับซึ่งได้มีการปิดการใช้อยู่นะครับต้องเรียนว่าห้าร้อยกว่าอาคารเนี่ยมีเพียงสองอาคารเท่านั้นนะครับในกทมที่มีความเสียหายรุนแรงถึงขั้นปิดอาคารเห็นว่าน้อยมากนะครับถ้าเราออกแบบให้ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยก็สามารถที่จะรับการแผ่นดินไหวได้นะครับทีนี้จะเห็นว่า ตัวเลขที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าความเสียหายเหล่านี้เนี่ย สามารถซ่อมแซมได้ตอนนี้ก็มีมีกระบวนการมีผู้เชี่ยวชาญเข้าไปดำเนินการซ่อมแซมยกตัวอย่างเช่นที่โรงพยาบาลราชวิถีนะครับในครั้งแรกเนี่ยเป็นสีแดงนะครับห้ามใช้นะครับแล้วก็มีการตั้งผู้ชำนาญการวิศวกรผู้เชี่ยวชาญเข้าไปดำเนินการที่จะแก้ไขนะครับปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วนั่นก็คือใช้ได้บางส่วนและส่วนที่ซ่อมแซมก็ปิดไว้นะครับในส่วนภาพรวมทั้งประเทศนะครับในเรื่องของอาคารภาครัฐเนี่ยได้มีการตรวจสอบแล้วประมาณ เจ็ดพัน กว่าอาคารนะครับรวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วยนะครับก็มีความเสียหายที่เป็นสีแดงเนี่ยรวมแล้วประมาณห้าสิบห้าอาคารซึ่งประมาณไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเห็นว่าน้อยมากและซึ่งเป็นอาคารที่สามารถซ่อมแซมได้ครับในส่วนของอาคารภาคเอกชนไม่ได้แก่คอนโดนะครับโรงแรมห้างสรรพสินค้านะครับ อาคารที่เป็นชุมนุมคนต่างๆนะครับที่เป็นของเอกชนเนี่ยนะครับ ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูลได้สั่งการให้กรุงเทพมหานครเนี่ยแจ้งให้เจ้าของอาคารเนี่ยดำเนินการตรวจสอบอาคารตามกฎหมายอีกครั้งหนึ่งนะครับปกติเนี่ยอาคารเก้าประเภทอาคารประเภทนี้เนี่ยต้องมีการตรวจสอบทุกปีอยู่แล้วนะครับอันนี้ให้ตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านได้มีหนังสือสั่งการไปแล้วแล้วกทมก็ได้มีหนังสือแจ้งไปให้ทางเจ้าของอาคารและประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รายนะครับที่จะดำเนินการตรวจสอบซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ก็ถือว่าเราก็ได้ทำในการตรวจสอบเพื่อให้เกิดความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนในการใช้อาคารครับ
เบื้องต้นทางกรมได้มีการพูดคุยหรือว่าสอบถามผู้รับเหมาไหมคะว่าได้มีการสร้างตามแบบหรือมีการดัดแปลง
อ๋ออันนี้ไม่ได้ไม่ได้คุยครับอันนี้เราเพียงแต่ว่าตรวจสอบอาคารที่เสร็จแล้วแล้วก็ไปดูว่ามันมีความเสียหายของโครงสร้างเบื้องต้นอย่างไรนะครับถ้าเป็นความเสียหายเล็กน้อยเรื่องของงานปูนฉาบนะครับเรื่องฝ้าเพดานเล็กน้อยเนี่ยเราก็จะมองเราก็จะตีว่าเป็นสีเขียวก็ให้ใช้งานได้แต่ถ้าเสียหายเรื่องโครงสร้างและเป็นเสียหายโครงสร้างหลักแตกจนเห็นเหล็กกระเทาะเหล็กเนี่ยอย่างนี้เราก็จะตีว่าเป็นสีแดงซึ่งมีน้อยมากครับเรียนว่ามีมีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ